ก็ Modern Warfare 2 เนี่ยเป็นเกมแบบแนว FPS เนาะยิงกันโบบะโบบะ นะครับ เดี๋ยวขอลองกับ Team Deathmatch ธรรมดาก่อนนะฮะว่า เครื่องเราจะมีปัญหาอะไรไหมนะฮะ Daily Challenge วันนี้จะเป็น2 kill Low Health 5 kill with Snipe Thermite โอเคขอเอาไปปรับระเบิดก่อนนะครับ Thermite ปืนนี้ อันนี้เป็นปืนอะไรM16 ปืนที่ต้องใช้เก็บเลเวลคือปืนนี้นะครับ loadout ที่3 Thermite ระบบเกมมันเปลี่ยนไปอะ ในระบบเลเวลปืนอะนะ เนี่ยครับ Gunsmith มันมีแบบเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้ ตัว MP5 ใช่ไหมครับ เราต้อง unlock ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเลเวล13 เสร็จปุ๊บมา unlock ตรงนี้อันเลเวล12 ให้เลเวล12 เสร็จถึงจะได้ MP5 มาใช้ นะครับ ถ้าอยากเล่น sniper ก็ต้องไป unlock อะไรอีกไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ select sniper rifle เนี่ย นี่ unlock level 20 นะครับ ยังไม่ได้ แล้วก็ marksman level 13 ก็คือ ไอตัวปืนเนี่ย ปืนbattle rifle ตัวนี้ level 13 ถึงจะได้ marksman ตัวนี้ มันเป็นการถ้าเกิดเราอยากได้ปืนอะไรเราต้องไปปลดปืนปลดเลเวลปืนนั้นๆนะครับ แล้วก็ของแต่งก็จะ คล้ายๆนะครับ ของแต่งก็จะแยกกันเหมือนกันนะครับ ว่า ปืนนี้ใช้ของแต่งอะไรนะครับ อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมเนี่ยเลเวลไหนจะ unlock อะไร มันก็จะมีบอก นะครับ นี่ สูงสุดที่เลเวล18เนาะแล้วก็หยุดเก็บ นะครับ ไปดูกันครับ แบบไม่แต่งอะไรเลย โอเค นี่เป็น Team Deathmatch ธรรมดานะครับ Operator ที่เราใช้วันนี้เป็น Price กัปตัน Price ตัว Original ของเรานี่เองนะฮะ หรือว่าเป็นตัวอื่นดี Pharah Ghost Ghost นี่ก็เท่นะครับ Soap Soap ก็มา
ممكن دولة اسمها الإمارات.
อ๋อ โอเค
لا لا لا
ฮิวเขา
لما انولد الإمارات ما كانت موجودة. ها ها ها. أضحك عليهم كلاب.
เท็ดดี้ นี่เขาชื่อเท็ดดี้แล้วเราใช้ Just Father เราจะ mute เขาได้ยังไงครับเนี่ย mute all Microphone test ลองเข้าไปดูครับ FPS ตอนนี้อยู่ที่ 177 โอ้มันภาพนิ่งนะครับ <laughs> ตอนนี้เรา stream ไปด้วย stream ไปด้วยแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ stream เราอัดจอไปด้วยแล้วก็ เล่นไปด้วยเนี่ย FPS มันตกลงมาเหลือ 110 นะครับเลยแบบมา 110 ก็ถือว่า ไม่แย่นะ ไปเพื่อน Team Deathmatch
والله بالعين.
ซองห้อยข้างหลัง กันไหมนี่นะทำไมเราไม่เอา ถอยไปเพื่อน <laughs> มันชื่อมันขึ้นชื่อเพื่อนขึ้น อืม ตายง่ายมากเลยนะ เสียงคือแบบโคตรอลัง ครับ ปืนนี้มันเหมือนคล้ายๆ FAL อะฟาวของภาคแรก อ๋อ โอ้ จริงๆต้องติดกระโดดนะครับภาคที่แล้วติดสไลด์ใช่ป่ะติดภาคนี้ต้องติดกระโดด อุ้ย โอ้นึกว่าศพ ว่าเอ้ย มีคนหนึ่งไหมอ่ะตรงนี้ <laughs> ตบไม่เลย เอ้ โอ้โหข้างบน อย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลยนะผมว่า ระบบเสียงดีมากสามารถแยกได้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหน ไปไหนอะ บ้าเอ้ย เอาเลยนะผม มีคนโดน เอาไปดิ แล้ว เอาแยะ มีแฮกแมป ไม่ยิงซ้าย เออ บอกเข้าไป เอ้า เออ เยอะ ถอยไม่ได้ เดี๋ยว ใจเย็นครับเพื่อน เนี่ยถ้าเกิดอาการที่วิ่งอย่างเงี้ยมันคือ อะไรนะ Sprint to Fire Sprint to Fire ทันก็จะยกขึ้นมาสู้ช้า ตาย ได้จบครับผม โอเค ในส่วนของ Team Deathmatch ก็จะประมาณนี้นะครับมั่ว
بس كيف بدك لا
นัวนัวซัวซัวนิดหน่อยนะครับ
أنا
โอ้ได้ปิดด้วย
لا مو أنا.
ไฟ แฟลชแล้วก็
أنا هو
ยิงประตูส่วน
طخ طخ. انت كذاب ولا؟
ไปแล้วนะครับ
مو هو ولا؟
โอเค
وبينهم.
GG bro.
اي.